สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับเฟย์อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเฟย์ใช้มือถือถ่ายนะคะ ก็อาจจะมีการแบบตาเหล่บ้างมองซ้ายมองขวามองล่างมองบนบ้างอะไรอย่างงี้คือแบบไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนดีนะคะ ก็ต้องบอกกันว่าคลิปในวันนี้นะคะเฟย์ก็จะมาทำมาพูดนะว่าแบบช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงโควิดใช่ไหมกักตัวอยู่แต่บ้านเนี่ยทำอะไรบ้าง ต้องบอกก่อนเลยนะว่าแบบช่วงกักตัวที่ผ่านมาเฟย์ช้อปปิ้งเยอะมากๆทุกคน คือมันแบบอยู่บ้านมันไม่รู้จะทำอะไร มันแบบเล่นเกมก็บางทีเล่นเกมอ่ะมันจะมีหัวใจไงว่าแบบเออเนี่ยถ้าแพ้ใช้หัวใจหนึ่ง สอง สามพอหัวใจหมดปุ๊บก็เล่นไม่ได้แล้ว มันก็จะวกมาอยู่ที่การแบบนั่งไถแอปสีส้มนะคะ หรือว่านั่งไถ อินสตาแกรมนะคะ แล้วก็แบบ เลือกอะไรเงี้ยว่าแบบเอออันนี้ก็น่าสนใจนั้นก็น่าสนใจสรุปซื้อเต็มหมดเลย ซื้อเสื้อผ้าเยอะมากๆ ซื้อกระเป๋าเยอะมากทั้งทั้งที่ไม่ได้ออกจากบ้าน แต่จริงๆก็มีออกบ้างนะ แบบไปซื้อของตุนเข้าบ้านอะไรเงี้ย ช่วงที่โควิดมันค่อนข้างซาลงนะคะ เฟย์ก็ได้มีการไปเล่นแบบพวกเซิร์ฟสเก็ตด้วย ตอนนี้ก็ก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองเล่นแบบโปรหรืออะไรขนาดนั้นนะ ก็เดี๋ยวขึ้นวิดีโอให้ดูแล้วกัน เป็นไงทุกคนวิดีโอเฟย์เล่นเซิร์ฟสเก็ตคือแบบเฟย์เล่นเพราะว่าไม่ได้เล่นเพราะตามกระแสนะ แต่ว่าจุดเริ่มต้นที่การเล่นเนี่ยคือเฟย์อยากเล่นแบบพวกอะไรแบบนี้มานานแล้ว ตั้งแต่สเก็ตบอร์ดแล้วนะคะ แต่ว่าพ่อไม่ให้เล่นเพราะพ่อบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวลื่นหัวแตกอะไรเงี้ย จนมาโตขึ้นก็มาเป็นเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยแหละ ก็เลยขอพ่ออีก แต่ว่าเฟย์ไม่ได้ขอแบบขอเล่นธรรมดานะทุกคน เฟย์ใช้คำว่าเอามาขายเป็นตัวอ้าง แต่ว่าเฟย์ก็เอามาขายจริงๆนะ คือต้องขอบคุณการอยู่บ้านมากกว่า มันทำให้เฟย์ได้หาอะไรมาขายอะแต่ก็ไม่ได้ขอบคุณซะทั้งหมดนะ พอมันอยู่บ้านมันก็รู้สึกอยากหาอะไรทำ เฟย์ก็เลยได้เอาเซิร์ฟสเก็ตมาขายนะคะทุกคนก็เดี๋ยวจะขึ้นรูปให้ดู นั่นแหละทุกคนก็เอามาขายเยอะมากๆ เฟย์ขายไปทั้งหมดหนึ่งร้อยสิบอันนะคะ ตลอดช่วงอยู่แต่บ้านเนี่ยขายไปหนึ่งร้อยสิบอัน ตอนนี้ก็มีสั่งมาเพิ่มแบบจะสั่งมาขายอีก ถ้าใครอยากดูคลิปแบบรีวิวเซิร์ฟสเก็ตอะไรเงี้ยเฟย์จะทำให้นะ คือเฟย์ไม่รู้ว่าแบบมีใครอยากดูอะไรขนาดไหนนะคะ ก็คือจริงๆไม่ได้เล่นเพราะตามกระแสอย่างที่บอก แต่ว่าพอเอามาอ้างกับพ่อว่าเออเนี่ยเดี๋ยวจะเอามาขายนู่นนี่นั่น ก็ได้ไปเรียนลองเรียนก่อน แต่ จุดประสงค์ที่ไปเรียนเนี่ยไม่ได้เรียนเพื่อแบบว่าเรียนให้เล่นเป็นนะแต่เรียนเพื่อที่จะให้เขาสอนว่าล้มยังไงจะได้ไม่ล้มลงไปแล้วแบบหัวกระแทกพื้นคือมันจะมีวิธีทุกคนว่าแบบเวลาล้มอ่ะขามันลงบางทีอ่ะเราล้มหงายหลังอะตูดลงมือลงเงี้ยมือซ้นตูดระบมแต่มันจะมีวิธีล้มที่แบบว่ามันจะล้มแล้วเรารู้ตัวว่าเราล้มแน่ๆเราสามารถเอาขาลงไปยันได้ทันอะไรประมาณเนี้ยเออมันก็จะมีวิธีสอนซึ่งมันก็ค่อนข้างจะคุ้มนะคะแต่หลังจากนั้นเฟย์ก็ได้ไปเรียนวิธีการลง pump track เพราะว่า pump track อ่ะมันค่อนข้างจะน่ากลัวก็คือแบบเราล้มหงายหลังได้เลยต่อให้เราแบบฝึกวิธีการล้มมาแล้วอ่ะมันก็ทำให้เฟย์ได้ไปเจอครูคนนึงแล้วเขาก็บอกว่ารู้ไหมเนี่ยว่าเซิร์ฟสเก็ตเนี่ยการเล่น pump track ครึ่งชั่วโมงเนี่ยสามารถลดลงไปได้ถึงหกร้อยแคลอรี่ซึ่งส่วนตัวเฟย์อยากจะลดน้ำหนักอยากจะออกกำลังกายอยู่แล้วแต่ไม่อยากจะแบบไปฟิตเนสอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็ไปแหละแต่ช่วงเนี้ยฟิตเนสมันปิดเพราะโควิดนะคะแต่ก็คือจะแบบแบบกูต้องไปฟิตเนสกูต้องลดอาหารกูต้องกินอกไก่อะไรเงี้ยคือแบบ no ไม่เอาแบบนั้นจนมาเจอเซิร์ฟสเก็ตทุกคนมันเป็นสิ่งที่เราอยากเล่นมันเป็นสิ่งที่ได้รับความสนุกและมันเป็นสิ่งที่เผาผลาญแคลอรี่ไปในตัวทุกคนคิดดูนะครึ่งชั่วโมงกับแค่การเล่นสเก็ตออกไปต้องหกร้อยแคลเวลาเราวิ่งอ่ะครึ่งชั่วโมงเราออกไปได้แค่ สองถึงสามร้อย แคลเองแต่เนี้ยเล่นเซิร์ฟสเก็ตได้ทั้งความสนุกได้ทั้งความโลดโผนความเท่แถมลดไปตั้งหกร้อยแคลแล้วหลังจากที่เฟย์ได้ไปเล่นนะคะเฟย์ก็ไปสนามนู้นสนามนี้มากขึ้นไปลง pump track ผลปรากฏว่าเฟย์ได้ใส่ Apple Watch ในการจับแคลอรี่หนึ่งชั่วโมงครึ่งเฟย์ลดไปทั้งหมดเก้าร้อยแคลแล้วผลที่ตามมาของการเล่นเซิร์ฟสเก็ตอย่างต่อเนื่องเนี่ยณตอนนี้น้ำหนักเฟย์ลงไปสี่กิโลแล้วแต่คือเหมือนไขมันอะกลายไปเป็นกล้ามเนื้อแทนคือไม่ได้อาจจะลดลงไปแบบ อือหุ่น slim หน้าตอบลงอะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่ามันจะมีกล้ามเยอะขึ้น มากกว่าไขมันอะไรอย่างงี้ก็เป็นแบบสิ่งดีๆที่เราได้จากการอยู่บ้านไม่มีอะไรทำนะคะแต่ต้องบอกกันเลยนะว่าเรียนออนไลน์น่าเบื่อมากแต่ก็เรียนมาเป็นปีแล้วแล้วก็หวังว่าสักวันจะได้ไปมอสักทีนะช่วงเนี้ยทุกคนจะเป็นช่วงที่เฟย์อยู่บ้านปิดเทอมนะคะปิดสองอาทิตย์ระหว่างรอเรียนซัมเมอร์แล้วเดี๋ยวพอเรียนซัมเมอร์ก็จะเรียนหนึ่งเดือนแล้วก็จะปิดอีกประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วก็จะขึ้นปีสามแล้วเฟย์จะขึ้นปีสามประมาณช่วงกันยานะคะก็หวังว่าตอนนั้นเนี่ยจะมีวัคซีนที่ดีและเราสามารถไปหมอได้ก็ต้องบอกเลยว่าในช่วงปิดเทอมรอเรียนซัมเมอร์เนี่ยมันก็ทำให้เฟย์ได้เจอกิจกรรมใหม่นะคะที่จริงๆเฟย์ก็เคยทำเฟย์ก็เคยชอบกิจกรรมที่เรียกได้ว่าคนจะพูดว่าติงตองก็ได้เพราะมันแบบเป็นของเล่นอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแต่มันฝึกสมาธิได้ดีมากทุกคนแต่ก่อนอะเฟย์ทำอะไรพวกแบบ งานใช้สมาธิหรือต้องใช้ความปราณีตไม่ได้เลยจะหัวร้อนจนตอนนี้เฟย์ได้มาต่อเป็นพวกอย่างนี้นะคะเขาเรียกว่าเรียกว่า nano block นะคะแต่เฟย์จะเลือกต่อเฉพาะตัวที่เฟย์ชอบนะเพราะว่าชั้นในห้องมันว่างเดี๋ยวทุกคนไปดูแล้วกันเนาะว่าเฟย์ต่ออะไรไปบ้างเยอะขนาดไหน อ่ะทุกคนอาจจะเห็นแล้วมี Tom and Jerry ด้วย แต่ว่ายก Tom and Jerry มาโชว์ตอนนี้ไม่ได้ เพราะว่าแค่จับมันก็จะพังอ่ะ คือแบบตัวทอมใช้เวลาเป็นเดือนกว่าจะได้ เพราะว่ามันพังบ่อยมาก จริงๆตอนแรกอาจจะทำคลิปต่อ Tom and Jerry ให้ดูด้วยทำแล้วด้วย แต่แบบพอมาต่อทอมอะคือแบบอ๋อไม่ถ่ายแล้ว มันแบบพังบ่อยมากจนแบบคลิปคงจะยาวครึ่งชั่วโมงอะทุกคน นี่อันนี้เป็นตัวที่เฟยทำล่าสุดคู่กับ Tom and Jerry อันนี้ก็มีทำอีกสามตัวนะคะ เดี๋ยวจะมาโชว์ให้ดูเนาะตอนทำเสร็จเนาะก็อาจจะเป็นคลิปหน้าอะไรอย่างนี้นะ มันอยู่ระหว่างการทำนะคะ ก็นั่นแหละก็คิดว่าถ้าแบบต่อพวกนี้เสร็จอะเคลียร์แบบ nano block เสร็จอะจะกลับมา paint squishy นะคะ เหตุผลที่ห่างหายจากการ paint squishy ไปนานมาก เพราะว่าสีหมดสีอะมันต้องซื้อที่แบบเมกาเท่านั้น แต่ช่วงเนี้ยเราแบบไปเมกาไม่ได้อะหรือว่าแบบเราฝากคนที่อยู่เมกาส่งมาไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นช่วงโควิดใช่ไหมอะไรอะไรก็ยากไปหมดอะจะใช้เวลาในส่งนานขึ้นไปกลัวว่าแบบสีมันจะแห้งซะก่อน มาถึงก็คือไม่ต้องใช้แล้ว มันแข็งแล้ว ก็เลยตัดสินใจว่าเออเดี๋ยวลองหาซื้อสีที่มีตามเมืองไทยอะทำเอาแล้วกันเนาะแบบแก้ขัดไปก่อน ให้มันมีได้ paint เพราะว่านี่ก็เก็บไว้เป็นปีแล้วนะ ยังไม่ได้ paint สักทีแบบ เอ เอส เอ็ม อาร์ แต่ทุกคนแต่สิ่งสำคัญเลยที่ได้จากการอยู่บ้านก็คือเหมือนมันทำให้เราได้อยู่กับตัวเองมากขึ้น ได้รู้จักตัวเองมากขึ้นว่าจริงๆแล้วตัวเองชอบอะไรไม่ชอบอะไร อยากจะทำอะไรไม่อยากจะเป็นอะไร อะไรแบบนี้มันเหมือนทำให้เราได้ทบทวนตัวเองก็ประมาณนี้นะสำหรับการอยู่บ้านของเฟย์ก็อยู่มาหลายเดือนแล้วแหละแต่มันก็ยังดีที่เฟย์ยังมีได้ออกไปส่งของบ้าง ส่งของก็คือขายของใช่ไหมแล้วมีส่งของลูกค้าบ้าง ไปซูเปอร์บ้างไม่งั้นก็คงเป็นโรคซึมเศร้าไปแล้วอะทุกคน การอยู่บ้านของทุกคนเป็นยังไงบ้างอะทุกคนทำอะไรบ้างตอนอยู่บ้านก็ช่วยคอมเมนต์อัปเดตกันมาหน่อยนะเฟย์อยากรู้ว่าตอนอยู่บ้านของแต่ละคนเนี่ยทุกคนทำอะไรกันบ้างนะคะ ก็คลิปนี้ของเฟย์ก็มีประมาณนี้เลยนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะ เดี๋ยวเฟย์จะเข้าไปพูดคุยในคอมเมนต์นะคะ ก็อยู่บ้านของเฟย์ก็น่าเบื่อประมาณนี้แหละ <laughs> ก็คลิปนี้ไปก่อนแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะคะ บ๊ายบาย
Pink fluffy unicorns dancing on rainbow.